อนิเมชั่น ชีวิตคู่โควิดในสถานศึกษา
เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ต้องรีบไปเรียนซะละ
นี่คือหกมาตรการที่เราต้องทำ
หนึ่ง ทุกคนจะต้องวัดอุณหภูมิก่อนเข้าวิทยาลัย โดยผู้ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ถือว่าไม่มีอาการเสี่ยง สามารถเข้าวิทยาลัยได้ หากอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ถือว่ามีอาการเสี่ยง ไม่สามารถเข้าวิทยาลัยได้ ต้องไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
สอง สวมหน้ากาก ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ตั้งแต่เข้าวิทยาลัยจนเลิกเรียนค่ะ
สาม จุดบริการล้างมือ จุดบริการล้างมือในวิทยาลัยมีหลายจุด เช่น หอประชุม หน้าบันไดทางขึ้น ในห้องเรียน เป็นต้น
ตอนนี้ได้เวลาเข้าแถวแล้ว ขอให้นักเรียนทุกท่านมาเข้าแถวที่หน้าเสาธงด้วยค่ะ
สี่ เว้นระยะห่าง ทุกคนจะต้องเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรระหว่างบุคคล เช่น เข้าแถวหน้าเสาธง เป็นต้นค่ะ
ห้า ทำความสะอาด หลังเลิกเรียนจบทุกคาบก็จะมีการทำความสะอาดทุกครั้งค่ะ
หก ลดแออัด ลดกิจกรรม วิทยาลัยได้ลดกิจกรรมต่างๆให้น้อยลง และลดเวลาเหลือแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ส่วนช่วงพักกลางวันจะมีแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรก สิบเอ็ดโมงถึงสิบสองโมง ช่วงที่สอง สิบสองโมงถึงบ่ายโมงค่ะ เมื่อเลิกเรียนกลับถึงบ้าน ต้องทิ้งหน้ากากด้วยเพื่อลดเชื้อเข้าบ้านค่ะ
เมื่อทิ้งหน้ากากอนามัยแล้ว หลังจากทิ้งหน้ากากอนามัยทุกคนจะต้องทำการล้างมือค่ะ
ทำได้ ปฏิบัติได้ การใช้ชีวิตคู่โควิดในสถานศึกษาจะปลอดภัยมากขึ้น การ์ดอย่าตกนะคะ